ตัวอย่างที่สาม ผมกำหนด y เท่ากับ arc sin กำลังสามวงเล็บ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งจงหา y prime diff มาแล้ว มาเลย dy by dx เท่ากับนี่ผม diff อะไร by dx ใส่ไปก่อน ทำเต็มให้เลยเนี่ย กำลังสาม สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง อย่าลืม ไอ้จู่ๆไม่ใช่ระบบเฮ้ยมันคือตามสูตรเลยไม่ใช่นะเว้ยอย่าลืมมัน arc sin มันยกกำลังสามมันเริ่มจากสูตรพื้นฐานนั่นเองคือ u กำลัง n น่ะ ผมตบสามลงมาก่อน ลดกำลังลงหนึ่งเนี่ย บวกหนึ่งแล้วก็ต้อง diff ไส้ไส้มันไม่ใช่แค่ในนี้นะไม่ใช่ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะไส้มันยังเป็น arc sin อยู่นะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนี่นะ อย่าข้าม step เหมือนเหมือน diff u กำลัง n น่ะไปเปิดอันเก่าดูก็ได้ ถ้าลืมโอเคแล้วค่อย diff arc sin ตัวนี้ค่อยมาเข้าสูตร นี้กำลังสองเหมือนเดิม diff arc sin ได้อะไรหนึ่งส่วนด้วยอะไร square root หนึ่งลบ u กำลังสอง u คือตัวข้างในนี้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง ยกกำลังสองอีกที แล้วก็ diff ไส้มัน สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง by dx นั่นแหละนี่คือความลำบากลำบนมันคือตรงนี้แหละ อ่ะผมขอรวบนิดนึงไอ้ตัวเนี้ยมันคูณหนึ่งผมก็ขอจับมันมาเขียนสาม arc sin กำลังสอง สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง ส่วนยาวด้วย square root อะไร หนึ่งลบอ่า ผมติดไว้ขี้เกียจกระจายแล้วกัน บวกหนึ่งกำลังสองใครอยากได้จัดสวยงามไปเล่นเอาส่วน diff ตัวนี้ได้อะไรง่ายๆเลย สี่ เอ็กซ์ อ่ะผมจะตอบแล้วนะ เอาตัวเนี้ยมาคูณข้างหน้าก็จบแล้วเพราะฉะนั้น dy by dx ของผมคืออะไร สี่ สาม สิบสอง สิบสอง x ใส่ไปก่อนแล้วก็เป็น arc sin กำลังสองของ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง ส่วนด้วย square root หนึ่งลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ผมขี้เกียจจัดข้างล่างแล้วเนี่ยไปจัดเอาเอง จบแล้วข้อหนึ่ง ตัวอย่างที่สี่นะทีนี้ก็คือ y เท่ากับ arc tan กำลังสองของสองส่วนสาม tan x จงหา y prime คุณต้องแม่นสูตรนะ ของที่บอกไปในตอนต้นน่ะ ผมหาเลย dy by dx เท่ากับ อะไร diff arc tan กำลังสองของอะไรสองส่วนสาม tan x หลักการอย่าพึ่ง diff arc tan ทันทีมันยกกำลังสองอยู่คุณต้องมองเป็น u ยกกำลัง n คุณก็ต้องตบสองลงมาลดลงหนึ่งก็คือเหลือแค่ arc tan ปกติ ของสองส่วนสาม tan x อย่าลืม u มันน่ะ ไม่ใช่ arc tan เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวข้างในถ้าบอกนะคุณต้อง diff arc tan ปกติก่อน arc tan ของสองส่วนสาม tan x แค่นี้ แล้วค่อยใช้สูตร diff arc tan อยู่ตรงนี้ โอเคสอง arc tan สองส่วนสาม tan x diff ตัวนี้จำได้นะหนึ่งส่วนอะไรหนึ่งบวก u กำลังสอง หนึ่งส่วนหนึ่งบวก u กำลังสอง สองส่วนสามเนี่ย tan x เนี่ยทั้งหมดกำลังสอง du by dx du by dx u คือสองส่วนสาม tan x อ่ามาตรงนี้ก่อนปุ๊บ ตัวนี้ กับเลขหนึ่งผมขอรวบคูณจะได้สวยงามหน่อยเป็น สอง arc tan สองส่วนสาม tan x ส่วนด้วย หนึ่งบวกขอเขียนเป็นสี่ส่วนเก้าเลยแล้วกันมันกำลังสองนี้ tan กำลังสอง x คูณ สองส่วนสามผมดึงออกมาก่อนเลย แล้วก็ diff อะไร diff tan x by dx อ่ามาดูฝั่งนี้นะ โอเค หลักการ เออผมลากมา สังเกตว่าตัวส่วนเนี่ย มันมีส่วนเก้าด้วย ถ้าจะจัดให้สวยหน่อยเนี่ยผมจะเอาเป็นหนึ่งส่วนเก้าจะถูกดึงมาข้างหน้าแล้วกัน สอง arc tan ของ สองส่วนสาม tan x ส่วนด้วย ผมบอกว่าหนึ่งส่วนเก้ามาเป็นงี้ ตัวนี้จะเหมือนหาคอรนอจะเป็นเก้าบวกสี่ tan กำลัง สอง x อืม tan กำลัง สอง x ปิดวงเล็บไปปั๊บ คูณกับสองส่วนสาม แล้วมัน diff อะไรมัน diff tan x จะได้ sec กำลัง สอง x กลัวลืมเอา dx by dx อ่ะจัดให้เลย อันนี้มันหนึ่งแทบไม่ต้องเขียนหรือได้ โอเคผมตีเก้าเนี่ยขึ้นมาข้างบนเป็น เก้าคูณกับสอง arc tan ของสองส่วนสาม tan x ส่วนด้วย เก้าบวกสี่ tan กำลัง สอง x อ่าคูณ สอง sec กำลัง สอง x ส่วน สาม ต่อไปเป็นรายการจัดรูปสวยงามแล้วนะ สาม ผมตัดมาตัวนึงก่อน ตับตับเนี่ยเหลือ สาม สอง สอง สี่ ผมจะคูณเลขนะ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง arc tan ของ สอง ส่วน สาม tan x คูณ sec กำลัง สอง x ส่วนยาวด้วย เก้าบวกสี่ tan กำลัง สอง x เสร็จแล้วลองทำดู ตัวอย่างที่ห้านะคือ y เท่ากับ arc cot ของวงเล็บข้างใน สาม sec x ส่วนด้วย สี่บวกห้า cos x จงหา y prime เหมือนเดิม ปัญหาตัวนี้คือ arc cos ตัวเนี้ยหวังว่าจำสูตรได้ diff มันคล้ายๆ arc tan นั่นแหละ แต่มันติดลบแค่นั้นเอง โอเค ปัญหากลายเป็นไอ้เรื่องคือข้างใน มันเป็นเศษส่วนเยอะจริง ผมใส่ไปก่อน dy by dx เท่ากับผม diff นะ by dx arc cot เนี่ยสามเอ่อสาม sec x ส่วนด้วยสี่บวกห้า cos x ผมใส่เลยติดลบก่อนเลยหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก u กำลังสองเพราะมันกำลังหนึ่งเยอะ เรากำลัง diff arc cot เต็มๆ u ที่ว่าคืออันนี้นี่นี่ sec x ส่วนด้วยสี่บวกห้า cos x ทั้งหมดกำลังสองผมก็ diff ไส้ไปดิ เวลาสาม sec x ส่วนด้วยสี่บวกห้า cos x ตัวนี้ อ่ายังไงต่อ ไอตัวล่างเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวผมขอเอ่อเคลียร์ข้างหน้านิดนึงก่อนลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกเอ่อผมมองเป็นเก้า sec กำลังสองเลยนะเก้า sec กำลังสอง x ส่วนด้วยไอตัวล่าง ผมขี้เกียจเข้าไปติดไว้เงี้ยแหละสี่บวกห้า cos x เนี่ยทั้งหมดกำลังสองไว้ก่อน พูดง่ายๆผมกำลังแจกกำลังสองเข้าไปในตัวเศษของตัวนี้กับตัวส่วนตัวนี้ ไอตัวเนี้ยกระจายเข้าไปเลยเป็นเก้า sec กำลังสอง x ส่วนตัวล่างขี้เกียจเยอะติดไว้งี้ก่อน คูณกับอะไร เดี๋ยวหาเป็นตัว x อีกคูณ นี่ หวังว่าจำได้อยู่ เศษกับส่วนนะ ล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนล่างกำลังสองผมขอเขียนย่อๆแล้วกันไอ diff คือตัว prime นั่นแหละ ล่างสี่บวกห้า cos x diff บนผมวงเล็บไปก่อนสาม sec x ดิฟ ลบบน สาม sec x diff ล่าง สี่บวกห้า cos x prime โหยาวจริง ส่วนล่างกำลังสอง สี่บวกห้า cos x ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะ ปึ๊บ บรรทัดนี้ ผมหาคอรนอข้างล่างเออเดี๋ยวผมกลัวอย่างเดียวคุณจะงงแค่นั้นเอง ไอ้ตัวนี้ เอามาคูณตัวล่างแล้วกัน ผมเขียนลบหนึ่งนะส่วนยาวไว้เลย ไอ้ตัวนี้จะเป็นละหนึ่งบวกกับ เก้า sec กำลังสอง x ส่วนด้วย สี่บวกห้า cos x ทั้งหมดกำลังสอง คูณกับอะไร เนี่ย สี่บวกห้า cos x ทั้งหมดกำลังสอง ผมกำลังจะบอกคือผมจะกระจายไอ้ก้อนเนี้ยเข้าไปข้างในแต๊กแต๊กตัวเนี้ยมันจะได้หมดไงตัวส่วนตัวล่างเนี่ย ส่วนตัวบน คูณ ขอเขียนรวบเลยแล้วกันส่วนเดียวเลย อ่ะ สี่บวกห้า cos x เหมือนเดิม diff อ่าสามก็ได้สามมาเนี่ยดึงสามออกมา diff sec ได้ sec tan sec x tan x หวังว่าเราต้องแม่นนะเว้ย diff sec ก็ sec tan ลบ สาม sec ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน คูณกับอะไร diff สี่เนี่ยศูนย์เพราะเป็นค่าคงที่ห้าดึงออกมา diff cos ได้ลบ sin x ไม่มีแล้วแค่นี้ปั๊บ เนี่ยแล้วก็ปิดวงเล็บใหญ่ไปปึ๊ก โอเคนะทีนี้ที่มันเหลืออยู่แค่นี้ กลับมาดูนี่บนนี้ปึ๊บ ไอ้ลบหนึ่งเนี่ยผมขอติดลบไปเฉยๆ ติดลบก่อนตัก เออ เปิดวงเล็บใหญ่ ผมเอาสามเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแทนเนี่ย มันเยอะจริงสี่บวกห้า cos x คูณกับอะไรสาม sec x tan x ลบกับอะไรลบลบเป็นบวกนั่นเนี่ยคุณจะเห็นเลยเนี่ยปั๊บเห็นไหม ลบกับเป็นบวกกับ สิบห้า sec x sin x โอเคปิดวงเล็บใหญ่ไปปั๊บส่วนด้วย กระจายไอตัวกำลังสองตัวเนี้ยเข้าไปข้างในซะ ข้างล่างจะเป็นอะไร สี่บวกห้า cos x ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับเก้า sec กำลังสอง x แค่นั้นแหละ ถ้าคุณจะทำต่อนะคุณต้องกระจายงานมันงอกตรงนี้แหละ อาจารย์ไม่เท่าไหร่เนี่ยสิบสอง sec x tan x เอ่อบวกกับเท่าไหร่สิบห้า sec กับ cos ตัดกันนะ สิบห้า sec กับ cos ตัดกันก็เหลือแค่ tan x แล้วก็บวกกับ อันนี้ก็เป็น sec คือหนึ่งส่วน cos สิบห้า tan x เช่นกัน ได้อยู่นะ sin หนึ่ง sec นี่คือหนึ่งส่วน cos sin ส่วน cos ก็คือ tan x ส่วนยาวด้วย สี่บวกห้า cos x ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยเก้า sec กำลังสอง x ยุบแล้วติดลบปั๊บ สิบสอง sec x tan x บวกสามสิบ tan x ขี้เกียจต่อแล้วเนี่ย ส่วนด้วย สี่บวกห้า cos x ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยเก้า sec กำลังสอง x พอละอยากจัดรูปต่อไปเล่นเอาเอง จบข้อนี้